ไม่มีอะไรทำเอาออกมาเก็บงานเล็กๆน้อยๆตามร่องแหละครับ ที่เป็นขุยๆนะมาคงมาขัดโอเคครับ ไหนไม่เนียนอะไรเงี้ยโอ้โหแต่มันเล็กมากผมสงสารตาตัวเองเหลือเกินครับ เดี๋ยวผมจะเก็บตามร่องให้ครับพี่โรสครับที่เป็นขุยนะครับ ช่วงล่างไม่เนียนอะไรเงี้ย ตรงไหนคุคุขะขะ <laughs> โอเคครับเก็บงานให้ครับ ทำให้สวยโทษทีครับพี่รถครับ กระจังนี่ก็เป็นอะไรเนี่ย เนี่ยเหมือนเบี้ยวอ่าเนี่ยตรงร่องเลื่อมโอเคครับเดี๋ยวขูดเก็บให้ครับ ตรงไหนตอนกดเข้าไป <laughs> โอเคครับ แป๊บหนึ่งครับ บางครั้งปั้นแล้วเชื่อมอะไรมันก็ละลาย <laughs> ติด โอ้เล็กจริงๆ แต่ดูด้วยตามองไม่เห็นเลยดูดีมากมองด้วยตาเนี่ยเหมือนเรามองไกลๆอ่ะ จะดูใกล้ๆในกล้องโทรศัพท์ส่องก็เห็นนะจะดูด้วยตาไม่เห็นเลย โอเคครับผมเก็บให้ครับ โอ้ยอยู่ส่วนหายเก้าเหรียญครับ เฮ้ย เฮ้ยแบ่งขนมเลยเจ้าอิม เฮ้ยมาแบ่งขนมมั้งเฮ้ย หลานนะ ผมไม่เก็บละครับ โอ้ยเล็กมากจับยังจับเบาๆอย่ายุบอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมพอแล้วครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหักอีก ครับผม ไม่เก็บแล้วครับ เล็กมากนะเกิดดูด้วยตามองไม่เห็นเลย นะครับ ผมขอหยุดแล้วกันแช่น้ำแล้วครับ พี่โรครับขอหยุดแล้วนะครับโน้ตทำ สู้สุดใจแล้วครับ แต่ขัดใจนี่นี่มีตรงนี้ยังไม่เรียบอยู่ ว่าจะไม่เก็บแต่ก็หยุดไม่ได้เดี๋ยวขอเก็บแป๊บนึงครับ นี่มีข้อนี้ฮะเข่งคุยคุยข้อเนี้ยเนี่ยตรงนิ้วโป้งไอ้นิ้ว นิ้วโป้งผมเนี่ยเนี่ยคุยคุยโอเคครับเดี๋ยวรูปๆหน่อยครับ นี่นี่ก็มีขุยนี่ ขอละโอเคครับเดี๋ยวเก็บก่อนครับ ว่าจะไม่เก็บเพราะเห็นแล้วก็อืมรูปๆไป เดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรหักกันตรงอีกไอ้โหดูแล้ว แกทำป่วยอยู่ศูนย์หักก็เลยครับ
เสน่ห์มนตราจงบังเกิด บุคคลงามเลิศในปาฐพี ก็คงไม่พ้นค่านี้ที่คนรักและเมตตา นฤกระเดื่องดังสะท้อนทั่วพระธรณิน ให้ชื่อกูสิ้นทุกแห่งหน เมื่อได้ออกสู่สายตาประชาชน ให้หลงดังถูกมนตรา ลูกพ่อกรุงเก่าเขย่าทั่วพื้นธรณี ให้คนทั้งหลายจงลังหา หอบเงินหอบทองเข้ามาให้ตัวลูกที